ถอยไปลูก ถอยไปลูก
หลบเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนเองหลบ
หลบ
น้ำมันว่ะ ไม่ต้องหลบนะอย่าหลบลง ไอ้เกียร์ ไอ้เกียร์ไอ้เกียร์หลบขึ้นมาเอ้ยไม่ต้องขึ้นก็ได้เดี๋ยวเสียเลือด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอดู
หลบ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 ผมจะการให้หลบ
ไม่ต้องไม่ต้องชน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 
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดเผาเผา
เผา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  ไม่แต่ต้องชนให้บังคันหนึ่งก่อนบังแป๊บนึงนะ
เออเอาดิเอาดิ
คันดำ
งั้นยังไงมันก็ยิงเข้าเว้ยรถยิงเข้า
เผาไหมมอง
เฮ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ระเบิดแล้ว
เปิดได้ไงอ่ะ
มาตอนระเบิดมาตอนระเบิดเลย
นั่นดิ ก่อนเลย
เยอะเยอะเยอะ
ระเบิดก็เข้าไม่ได้อยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ระเบิดก็เป็นซากอยู่ดี ไม่แต่ระวังให้ระวังคนที่อยู่ตรง
ระเบิดนะ
ตรงนั้นน่ะระวังระเบิด เผาไหม
เขามากันเต็มคันทุกถูกปะ
แอบยิงนะ
เอาดิให้มันยิงดิใช่หรอ
ก็ยิงไปดิ
ให้เขาสุดไปเลย
เผาเลยเผา
เผาเลย
ยิงไปไม่ลงลงมาไม่ได้เหรอเผาเผาเผา
ไปให้มันยิงไป
ให้ยิงไปผมลงมาเดี๋ยวยิงให้ให้ยิงไป
เผาเลยเพื่อนเผาเลยเผาเลย
ไม่พี่แต่ผมอยากให้ชนให้มันพังกว่านี้ก่อน
ไม่ต้อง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 
เผาไปเถอะ
เผาเลย
เผาคันนี้เลยเผาคันแรกแรกเลยผมจุดไม่ได้ต้องจุดใครจุดผมจุดไม่ได้ รถเที่ยไม่รู้สิสองล้านเผาไฟไม่ได้
จริงป่ะครับ
ไอ้สัส
ซื้อมาต้องแพง
ไอ้เหี้ย
ซื้อมาต้องแพงเผารู้ได้ไอ้สัตว์
ไม่มีไฟให้กูสักนิดเลย
ไปมั้ย
ยิงแต่ยิงไม่โดนนี่นะ
ยิงโดนมงดิเมื่อกี้
โดนนะครับโดนโดน
ยืนให้ยิงเลย
ยิงผมอีกแล้วยิงผมอีกแล้ว
เฮ้ยลาดลาดหน้าลาดหน้าเครื่อง
ต้องราดหน้าวะ
ลาดหน้า
มีราดหน้าหมูมีราดหน้าหมู
ผัดซีอิ๊วอ่ะ ผัดซีอิ๊วเปล่า
หมูป่ะเอามาจากเส้นก็ได้เดี๋ยวหมูกินข้างบนเรา
ไอ้เหี้ย
ปากดีชิบหาย
มองผมผมไม่ได้เผาหรอไอ้ไอ้ไอ้
เอาคันนี้คันนี้
ใครอะล็อกล็อกรถ
ลากข้างหน้าลาก
ถอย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 
ถอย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 เอาคันเอาคันเล็กครับเอาคันเล็กเลย
ไอ้คนจะชิบหาย
ออกมากระจายกระจายกันได้แล้วครับ
ไม่ต้องเอา
เหมือนจะไม่ระเบิดป้านี้
ต้องหลบเพื่อนยาหรือยาเดี๋ยวเพื่อนหลบไปสัตว์
ไม่ใช่หมายถึงไงแบบว่า
ไม่ระเบิดว่ะไม่โทนี่รถมันไม่เป็น damage นี่น้อง
รถไม่ damage อย่างเงี้ย damage
รถมัน bug นี่รถมันไม่ขยับอ่ะ
เออใช่ป่ะเหมือนรถ bug ป่ะ
bug รถ bug
น่าจะบักมากกว่ายังบักเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่เหมือนจะ
ฮะเอามีดไปยิงยังไง
ต้องเผาร้อยยี่สิบโลชนร้อยยี่สิบโลให้มันจะพังซะ
จี ดี พี
ชนต้องชนทางนี้ชนทางนี้
เอ้ยเอาบัฟไป
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงฮัลโหลเฮียเฮียบินรอขึ้นรถงัดงัดผมงัดผมงัดผมงัดรอนะถือไว้ผมงัด
มาเลย
เฮ้ย
พี่ว่าไม่น่ามีหรอวะพี่ว่าไม่น่ามีหรอวะ
ผมงัดได้ทุกคันนะ
ครบให้เดี๋ยวครบให้
จะบุกกับร้อยยี่สิบโลปีนตรงนี้ได้เว้ย
เฮ้ยรถเราจอดห่างๆดีกว่า
เนี่ย
ยังยังยังได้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 ว่ากัน
ไหนอะอยู่ตึกเขต
ต้องเผาเพื่อนนะเว้ย
อุ้ย
แย่ง
ไอ้เหี้ยปู
แย่งไอ้ดอก
เอ้ยเอาปูนี่เลยอยากกินปูนี่เลยอยากกินปูนี่เลยอ่ะ
รถใครมี
เลขอะไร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 
อยากกินปูนี่เลย
เอาเอาเลยเอา
เก้าหกเก้าหก
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
อยากหิวปูน้องอยากหิวปูพี่ขอ
ไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยวงัดเดี๋ยวงัดใหม่
แปดครับหกสิบแปด
หนึ่งหกเก้าครับ
ไอ้เหี้ยเขาฟาร์มให้เราไอ้เหี้ยเขาฟาร์มให้เรารอบนึงเขาฟาร์มให้เราไม่แต่เอาของได้ลองไม่ไม่ลองไม่เฮ้ยฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนทีละคนฟังนะ เอาของได้ระวังตัวกูด้วยนะ
ระวังโดนเข้าหลังเอ้ยระวังเขาโดดลงมาด้วย
เออดูให้ด้วยนะได้โปรดกูนิ่ง
ระวังนะระวังนะเจมเจมเจม
ไม่รถคันนั้นมันบั๊กหนูไม่ต้อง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 
โอ้ยเหี้ยปู
หน้าโคตรเก๋เลยอ่ะ
โอ้โหแรงมาก
เก้าครับ
เลขอะไรเลขอะไร
หนึ่งหกเก้าครับ
พี่วิลลี่
เอาไปทีนี้เอาไปทีนี้
โอเคครับ
ไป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 ปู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 
เดี๋ยวไปงัด
บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่
ห้าเก้าหกนะ
ได้ครับบุฟเฟ่นะรอบนึงนะมี buff มี buff มี buff ด้วยมี buff ด้วย
พี่บิลลี่พี่บิลลี่มันมีรถหกสิบโลจอดอยู่ซอยข้างอู่
เทียแก๊งนะเทียแก๊งนะ
ไปดิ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 เพื่อน
มันอยู่ซอยซอกอู่ข้างหลังพี่สี่หกสิบโล
รีบไปงานดิ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้เมื่อกี้แก๊งอะไรได้แล้ว เอาอีกครั้งหนึ่งเลขอะไรฮะเลขอะไรแก๊งมาบ้าง
สามเจ็ดหนึ่งครับ
อ่ารอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงไอ้เหี้ยกินได้ทั้งเขตสัตว์บุฟเฟ่ปู
ยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้ยเหี้ยเต็มคัน
พี่ลองลองเปลี่ยนรถไหมว่า
เออเผื่อเผื่อรถอื่นมีอย่างอื่น
เฮ้ยงัดงัดทุกคันไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ได้ยินวะ
ไอ้เหี้ยเอาไว้เอาให้เก็บเอาให้เก็บ
อย่ายืนบนรถอย่ายืนบนรถอย่ายืนบนรถ
ใช่ใช่ใช่อย่ายืนบนรถรอด้วย
เกียร์เรายิงเราช่วยเกียร์เราช่วยเกียร์
ไม่เขาไม่บูเขาไม่บูเขาไม่บู
เพื่อนเราโดนยิงแล้ว
ไอ้เหี้ย
ครับอย่ายืนบนรถอย่ายืนบนรถเผื่อถอยอย่ายืน
นี่ตำรวจมา
กันรถไงก็ไม่เขาไม่กล้าหรอกเขาไม่กล้าหรอกตำรวจมาดิ
สาม
อุ้ยอุ้ย
ชีวิตจริงไง
สามหก
ใช้ชีวิตอะมันก็น่าจะโดนดิ
โอ้โห ตำรวจมานี่ไปกันปะ
พอแล้วพอแล้วไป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 
โอ้โหอะไรนะอะไรนะ
เสืออาสาครับไอเสือถอยไอเสือถอย
เฮ้ยเรียกอะไรเรียกอะไรนี่ไอ้เวลลี่แกงแกง
โอ้ยโทษครับเฮีย
ไม่เป็นไรเรียกอะไร
ครับสามเจ็ดหนึ่ง
เอาเอาแบบไป
เจ็ดหนึ่งครับ
ว่าไงครับ
อ่ะ
เก็บอาวุธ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 นะ
พอนเก็บของก่อนพอนเก็บของแป๊บ
ตำรวจ
อะไรเหรอ
ยิงมายิง
ไม่ได้ถืออาวุธกูถือป๊อกกี้กูเกี่ยวเอากิน
ป๊อกกี้สัตว์
เอ้ย
กูริโกะ
อะไรทำอะไรเราทำอะไรผิดอ่ะ
เกือบหมดหลอด
ไม่รู้คนเลยพี่ว่าไงครับคุณตำรวจว่าไงอ่ะ
ไอ้ยี่จีเหล็กเล่นผิดเหรอ
ไม่คือตำรวจว่าไงครับ
เอาอะไรเหรอ
ครับตำรวจหลบหน่อยครับ
พอขึ้นรถหน่อยพอ
สตรีมงานสตรีมงาน ที่ดีสีฟ้าสตรีมงานอะ
เรียบร้อย เออพอ
ไอ้ยี่จีเหล็ก ทุกคนทุกคนครับ ทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน
ว่าไงว่าไงว่าไง
ห้าสามเก้าสามสามสองเก้านะจำมาด้วย
โอเคครับ
ท่านี้ จำมาด้วยจำมาด้วยจำมาด้วย
แล้วอะไรวะน่ะ
ฮัลโหลครับ
ตำรวจทำอะไรน่ะ
เก
ครับ
ผมได้รับแจ้งเหตุงัดรถอ่ะแล้วเห็นสตีฟอยู่ตรงรถ
ไอ้เจฟลงมาให้เขาเช็คดิมีเปล่ามีของเปล่า
เออลงให้เขาเช็คจบๆไป
เอาให้เขาเช็คอ่ะตำรวจ เช็คก็ปลอดภัยกว่าใช่ไหม
ครับผม
ทำไมรถ
ตำรวจจะได้ เออตำรวจมาทีละนิดทีละนิด
เช็คไหมครับ
โอ้ยังไม่มีคันเลย
ออกก่อนไหมแคทนะ
แคทเดอร์
งัดรถมาเยอะไปไหม
แคทเดอร์ตำรวจ
ยังไม่ได้ตีกันเลยคุณตำรวจ
ไอ้ถังกูไปไหนวะ
เจฟ
ถังกูไปไหนวะ
บินชิบหายเลย
ยังไม่ได้ตีกันเลย
อันนี้พวกผมว่าออกทริปเองนะคุณตำรวจ
ไอแปดไอแปดไอแปด
มีของเหรอ
มีดิ
โถเย็ดเข้ โถเย็ดเข้
อร่อยอร่อยอร่อยยาว
โถเย็ดเข้สัตว์
ปีดิพี่ก็เสียบอยโอ้โหเนียนทั้งเดียนเดี๋ยวนานแล้วตรงนี้ก็โคตรจะ
ไอ้เหี้ย
เลยอ่ะ
แล้วทำไมอยู่แล้วทำไมอยู่ดีมึงมีของแล้ว
ไม่ผมไปไอ้งัดคันในคามาโชที่เขาบอกไง
ไอ้เหี้ย
อย่าแม่นี่งัดรถตำรวจมาสิบคัน
รอเหี้ยอะไรพวกเราไงเพราะเป็นพวกเราไงน้องชายเอ้ยแต่พี่ไม่เกมมึงไม่ต้องห่วง
ตำรวจไปทำอะไรงัดรถสิบคันบ้าปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้แปลกเขารู้ ว่ากูไม่มีของ